สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ก็ออกหมายครับ หาต่อนกครับ บรรยากาศก็จะเป็นอันนี้แหละครับ ทงไฮ่ทงนาแถวนี้เขามีเขาเก้อยู่ทางนี้ครับ ส้นนี้ครับ นกก็ได้ยินเสียงเรียกเบาๆครับ จักสิเป็นอาชีมาสู่มาโตมาเถียงอยู่บ่ครับ เบิ่งหมายครับ ขึ้นกิ่งนะครับเด้อ วันนี้ครับ พากับบักเพชรนครครับ ยืนกิ่งแล้วครับนี่ เดี๋ยวคนก็จะไปลี้อยู่ทางพุ้นแล้วครับ ทางป่า เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับ สายแล้วครับนี่ 9-10 โมงแล้วมานี่ ลิ้นเบิ่งสักหน่อยครับผม โอเคครับผม ลงบักไอ้เพชรนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกัน สิมีนกมาสู่อยู่บ่ เพชรนครกำลังเรียกหาอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นติดตามไปพร้อมๆกันครับ ลิ้นสัก 30 นาทีครับ กำลังเรียกหานกครับ สายนะครับเมื่อมื้อนี้เด้อ จะมีนกป่ามาโตมาเถียงว่าโตกะกาห้าวๆอยู่ครับ นกป่าก็ยังอยู่พอไผพอมันอยู่ครับ ยินเสียงตีตะไลครับ ตีมา มาแล้วครับ มาแล้วครับ นกป่ามาแล้ว นี่ครับ นกป่ามาอยู่ต้นนี้ครับ บินมาแถวนี้ครับ จับอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ หาบ่เห็นครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปหานกครับ มาจับ นกป่ามาตัวนี้ครับ ส่วนเพชรนครอยู่นี่ครับ เดี๋ยวลุ้นครับ จับแล้วครับ ติดแล้วครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม แป๊บเดียว บ่ฮอด 2 นาทีครับอาจารย์ เดี๋ยวไปเอาตัวเบิ่งกันเลยครับผม ไปแล้วครับ เดี๋ยวจะหลุดครับ เกือบหลุดครับ โอ้ย เมื่อย เฮ้ยครับ โอ้ย เดี๋ยว เมื่อย เมื่อยอาจารย์ เกือบหลุดครับนี่ กาวย้วยครับ ฮ้อนแดด แป๊บเดียวนี่ครับ แล่นเกือบสิบ่ทัน เกือบบ่ได้โตครับ โอ้ย แป๊บเดียวอาจารย์นี่ นั่งลงแป๊บเดียว 2 นาทีครับ ติดเลยครับ มากะ โอ้ย เมื่อย แล่นยามมันหลุดครับ มันฮ้อนมื้อนี้ อากาศฮ้อน กาวก็จักย้วย ก็แล่นบ่ทันได้อาจารย์นี่ โอ้ย เบิ่งครับสภาพ นกป่าแล้วครับ กาวก็จนย้วยครับ แป๊บเดียวนึงก็ได้ อากาศมันฮ้อนหลายก็ปิดนะครับ ด้วยกาวก็ได้ เบิ่งนกป่าครับ กาวติด เบิ่งบ่ได้เลยครับ นกป่าก็เสียงกลาง ใจร้อนขนาดเลย นกผมค่ะ เรียกแป๊บเดียวมาเลยครับ ครับ เข้ามาทีแรกอะ รวมต้นนะ ต้นไหนเนาะ นะครับ ต้นทางหลังผมนะครับ นกผมเรียกแป๊บเดียวปี้มาต้นนี้เลยครับนี่ เวกองมาหานกยังบ่ได้เห็นนะ ผมย้านมันเข้าถืกเหยียบ ย้านมันเหยียบครับ ฟิวตังเวมาหานกก็ลงติดเลยครับ โอ้ย ใจร้อนขนาดนกป่าตัวนี้ ผมก็เมื่อย เล่นมาหานก โอ้ย เมื่อย ติดกาว กาวมันฮ้อนครับ มันย้วย โอเคครับ มื้อนี้หมานมาแล้วครับ แต้มหนึ่งครับ ใช้เวลาไปประมาณ 2 นาทีครับ 2 นาทีเศษๆ ครับ แป๊บเดียว นั่งลงตั้งกล้องขึ้นปั๊บ คุยแป๊บเดียวนกป่าขันโยนอยู่ทางพุ้น ตอนนั้นหนึ่งตีตะได้ปั๊บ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 มาจับต้นนี้เลยครับ หมอวีลาขายลมกับปี้มากกน้อยนี่กะ นกผมคู่เอากะ วี่ลงมาก็จับอย่างที่เห็นในกล้องมาเลยครับ บ่ได้มีพิสังครับ ผมกับใบแต่นกติดก็ให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง เบิ่งแล้วก็แล่นนะครับ อย่ามันหลุดครับ พวกกาวมันย้วยครับ มันแดดฮ้อนมื้อนี้ ถืกแดดพอดีครับ บักเพชรนครก็เฮ็ดได้ครับผม ลงกิ่งมื้อนี้ก็หมานมาแต้มหนึ่งครับ เมื่อย ยังบ่ทันได้ดีเมื่อยอยู่อาจารย์ แล่น 100 เมตรเลยครับ อยู่ไกลครับ บ่มีหม่องอยู่ จะเป็นอยู่ไกลๆ ก็สิบ่เมื่อยปานนี้ครับ กาวฮ้อนครับ ต้องหลิ้นยามหนาวอาจารย์ ยามฮ้อนๆ หลิ้นบ่ได้ดอก หลิ้นได้แต่ตอนเช้าๆ ครับ มื้อนี้ก็แม่นอยาก 10 โมงแล้วบ่ครับ มันสายครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ได้มาตัวหนึ่งครับ คึกแท้ คึกโคตร คึกโคตร ได้มาตัวหนึ่งครับ โอ้ย พระอาจารย์พระที่เว้า มาให้เบิ่งนกสะเลยนำแน่ เป็นอะไรหน้าตา หน้าตาก็ยังรูปหล่ออยู่ครับ ตาเด้งๆ ครับ เสียงกลางเลยครับเด้อ ตัวนี้เด้อ หางแต่บ่มีแล้วครับ หางหลุดแล้วครับ ติดขาวไปแล้ว เบิ่งบ่รู้เรื่องครับ เรื่องเข่งเด้อเถอะ เป็นนกที่มีอายุแน่เด้ออาจารย์เด้อ เบิ่งเข่ง ลักษณะเข่งขาครับ เข่งดำๆ ออกสีเมาๆ ดำๆ ครับ เข่งบักม่อนครับเพิ่นว่า นกแก่ป่าครับตัวนี้ ถ้าขึ้นก็ขึ้นเร็ว ถ้าบ่เป็นก็คือบ่เป็นเลยครับ นกแบบนี้ แต่เสียงดีเสียงม่วนครับ มาเร็วเคลมเร็วครับ โอเคครับผม สำหรับเช้ามื้อนี้กะ เพชรนครกะเฮ็ดได้ครับ หมานมาแต้มหนึ่ง ผมก็จะได้เก็บนกเก็บหนูกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ย โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็จะมาต่อคลิปให้พี่ให้น้องให้อาจารย์ได้เบิ่งคือเก่าคือเดิมครับ สำหรับเช้ามื้อนี้ก็เก็บมาหนึ่งแต้มครับผม กลับบ้านได้ครับ มันก็มีมาเวียนอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อใหม่สิมาครับ แต่หม่องลงบ่มีเด้ออาจารย์ ได้ลงดิน ตัวนี้มีแต่ลิ้นกิ่งครับ เป็นทุ่งนาครับ นกป่าหลายครับ เดี๋ยวมื้อใหม่จะมาเล่นกิ่งแต่เช้าครับ สายบ่ได้ครับ นี่ย้อยลงเต็กครับ กาวก็ได้เหลือน้อยครับเต็กครับ <laughs> แฮงเว้าแฮงย้อยครับอาจารย์ ถูก มันจะตกดินแล้วครับ ผมวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับ EP นี้หมานมาหนึ่งแต้มครับผม